ไม่ธรรมดาเผยธุรกิจไอซ์ลูกสาวน้าค่อม ตอกดราม่าแบมือขอเงินพ่อ สูญเสียคุณพ่อแล้วก็ยังต้องเจอกับดราม่าของพวกที่ไม่รู้จริง สาวไอซ์ ณพัชรินทร์ครับ ลูกสาวของน้าค่อมหลังออกมาโพสต์ทำไมยังถึงมีคนคิดว่าเรานั่งแบมือขอเงินพ่อ ทีนี้จะอยู่ยังไง ระวังลำบากนะ ทำไมหน้าตาหนูยังดูเด็กหรอ ทั้งที่สาวไอซ์นั้นครับมีรายได้จากช่อง YouTube ของตัวเอง ที่มียอดผู้ติดตามกว่า 300,000 คน และที่สำคัญนะครับเธอยังมีธุรกิจร้านเพชรอย่าง gemsradee เปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวมากว่า 4 ปีแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีทัวร์ศัลยกรรมที่เกาหลี เพื่อนสนิทคนใกล้ชิดของไอซ์นะครับที่ทำธุรกิจร้านเพชรด้วยกัน เผยว่าไอซ์นั้นขยันทำงานเก็บเงินเลี้ยงตัวเองมาหลายปีแล้ว เป็นคนที่มีวินัย ระบบความคิดดี ในหัวมีแต่เรื่องงานและครอบครัว มีความสุขกับการงานที่ทำ เก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถด้วยน้ำพักน้ำแรงกับสามี ไม่ต้องแบมือขอเงินพ่อแม่ เพื่อนสนิทที่เป็นหุ้นส่วนร้านเพชรนั้นยอมรับ งงใจชาวเน็ตมาก ห่วงความรู้สึกเพื่อนมาก อะไรที่จะปกป้องเพื่อนได้ก็จะทำ ยืนยันว่าไอซ์ทำงานหลายอย่าง ไอซ์เข้มแข็งมาก พร้อมบอกว่าปล่อยวางเถอะ ใครอยากพูดก็พูดไป เดี๋ยวความจริงปรากฏออกมาเอง แน่รู้อย่างนี้แล้วครับ คนที่ว่าเธอดราม่าเธอนั้นครับ คงต้องเปลี่ยนคำพูดสมัย อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ